สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างนายนาจิบราซักกับมหาธีโมฮัมหมัดตอนนี้ต้องบอกว่าถึงขั้นร้าวฉาน เพราะว่าล่าสุดนะคะทางคณะรัฐมนตรีของมาเลเซีย ประกาศยกเลิกการแต่งตั้งนายมหาธีโมฮัมหมัด อดีตนายกรัฐมนตรีขึ้นเป็นที่ปรึกษาของรัฐวิสาหกิจน้ำมันอย่างปิโตรนาสหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเห็นภาพของมหาธีเนี่ยนะคะ เดินหน้าเรียกร้องบอกว่าให้นายนาจิบราซักลงจากตำแหน่ง เพราะว่าไปพัวพันกับเรื่องคอร์รัปชัน โดยเฉพาะข้อกล่าวหาที่บอกนะคะบอกว่าเขาเนี่ยยักยอกเงินจากกองทุน 1MDB หรือว่ากองทุนเพื่อการพัฒนาของรัฐบาลค่ะ ไปดูท่าทีของคณะรัฐมนตรีนะคะบอกว่าที่ต้องประกาศยกเลิกแต่งตั้งแบบนี้ เพราะว่านายมหาธีไม่ได้หนุนรัฐบาลปัจจุบันอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรดำรงตำแหน่งใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลชุดนี้ค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะคะ บอกว่านายมหาธีนี่เดินหน้าแคมเปญอย่างหนักแน่นเลยนะคะ ซึ่งแคมเปญหลักๆที่เขาหนุนก็คือปฏิญาพลเมือง ก็ได้รับการหนุนจากนายอันวาอิบราฮิมแกนนำพรรคฝ่ายค้านคนสำคัญด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คืออยากจะเรียกร้องให้นายนาจิบราซักลงจากตำแหน่งนี่แหละค่ะ